คุณแม่เย็นมา ออกไปข้างหน้าไหม หรือยังไง หรือ
เอาตรงนั้นก็ได้ครับ
ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์แสนเอาไมค์ไปให้คุณแม่
ครับ
เจ้าอาวาสเพิ่นเอิ้นผู้ใดเนี่ยต้องเว้าเด้อ
ต้องเว้าเด้อ เว้าบ่ได้เด้อ
เออ เว้าบ่ได้เด้อ เว้าบ่เป็นก็ต้อง
ถ้าไม่พูดแสดงว่าเป็นคนไม่จริง
เว้าได้ส่ำใดก็ต้องเว้า
ขอนมัสการพระเจ้า
ขอไปจ่อๆ ปากแน่
เว้าก็ต้องเว้าเป็น ว่ามันดีแต่เฮ็ด
ดิฉันก็อยู่บ้านโน้นค่ะ ตำบลคำลาน อำเภอเมือง
นี่รอแล้ว มันดีแต่เฮ็ดเด้อ ต้องเว้านำ
พระครูบาอาจารย์ก็คือพระอาจารย์สุปันนั่นแหละค่ะ ที่แนะนำแล้วก็ดึงผู้ข้าขึ้นจากนรก ให้มาเห็นธรรมตรงนี้ค่ะ ก็ดีใจ
แสดงว่าตะกี้ตกนรกแม่นบ่ โอ้ แสดงว่าตะกี้ตกนรก พระอาจารย์สุปันดึงขึ้นมาเด้อนี่
จ้ะ ดีหลายค่ะ ก็ได้ไปนำพระอาจารย์ ทีแรกก็ไปสองคนกับหมู่ คือนางสมจิตกับหมู่กันค่ะ แต่ก็ไปได้เทื่อเดียว เขาก็บ่ไปจักเทื่อ แต่ผู้ข้าก็ศรัทธาแล้วก็บ่ทันเข้าใจ ก็ศรัทธาอันที่ว่า อัตเถวะ กิจจมาตัพพัง โก ธัญญามรณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ค่ะ เอาตัวนี้เฮ็ดค่ะ เอาไปปฏิบัตินำอาจารย์ เห็นก็เห็นก็อยากไป ไปเห็นตรงนี้แล้วก็ศรัทธา แล้วก็นำมาปฏิบัติค่ะ ไปเฮ็ดมาหลายปี ตั้งแต่พระอาจารย์กลับไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่วัดป่ากาลิโก เรากลับไปบ้านเราก็ชวนไป ก็เลยได้ไปนำลาว ก็ได้ไปเห็นไปฮู้ไปศรัทธาเพิ่นที่เพิ่นจุดเทียนธูปผู้เดียวเลยค่ะ เราเห็นลงมือเหมือนอยู่บ้านนะคะ จุดธูปเทียนน่ะปุ๊บเลยล่ะค่ะ เวลาไปเข้าศีลไปหยังนะคะ แล้วก็ไปกับพระอาจารย์ก็ไปเห็นตรงนี้ก็ศรัทธา แล้วก็อยากไปปฏิบัติ แล้วก็ผู้ข้าก็มีความทุกข์นำ ความทุกข์เพราะการดูหมอ ไปดูหมอเพราะว่าที่ตายอายุ 35 ผู้ข้าอายุ 36 ก็เลยได้ไปนำพระอาจารย์
น่าย้านตายเห็นบ่
จ้ะ ความคิดนะคะ มันทุกข์หลาย
เออ
จ้ะ ก็เลยอยาก
พอหมอดูท้วงเนี่ยว่าสิตายแม่นบ่
จ้ะ
ก็เลยทุกข์
ทุกข์หลาย
ก็เลยอยากจะ
พ่อบ้านว่าพ่อให ฉันสิไปปฏิบัตินำอาจารย์เด้อ
เข้ามาปฏิบัติ
เพราะว่าฉันทุกข์หลาย ยังได้ที่ตายไง ฉันไปเห็นก่อนมาสิ ก็เลยไปนำพระอาจารย์ ก็ดีหลาย ขอบคุณ
แล้วมาได้รู้ว่า สิ่งที่ทำให้เราทุกข์น้อยลงเนี่ยยังไง
จ้ะ ก็ย้อนความคิดล่ะ มาเห็นแล้วก็เพราะว่าความคิดมันพาให้เฮาทุกข์ แต่ก่อนนี่เป็นคนคิดหลาย เครียดก็เครียดง่าย พอเห็นตัวนี้แล้วก็เฮ็ดให้ผู้ข้ามีความสุข สิเฮ็ดหยัง สิทำหยังค่ะ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ สิเฮ็ดการเฮ็ดงานทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วตอนนี้ยังเครียดอยู่บ่ อารมณ์เครียด
เครียดก็รู้ มันฮู้จักแล้วมันก็วางได้ค่ะ ไปจับตัวนี้ก็วางได้ตัวนี้ค่ะ สิเฮ็ดกับเวียกกับงานก็อยู่กับตัวนั้น
บางทีก็
จ้ะ
ก็มีอารมณ์โกรธ
จ้ะ มัน
แต่บางทีเราก็รู้ทัน
มันเครียดบ่โดน
คือมันเครียดบ่โดน บางทีก็เครียดอยู่แม่นบ่
จ้ะ
แต่เครียดบ่โดน
จ้ะ
บางทีก็อาจจะรู้ทันก่อน
จ้ะ พอเห็น
หรือว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่อยรู้ทัน
จ้ะ
แม่นบ่
เขาว่ามา พอเขาว่ามา เฮามาเฮ็ดกับการกับงาน มาจับตัวนี้ มันก็วางได้ว่า เออ เฮาบ่เป็นคือเขาว่า เฮาก็บ่ต้องเครียด พี่สาวฉันเฮ็ดตัวเก่ง <laughs> ว่าฉันแล่นนำพระนำหยัง เออ เราบ่รู้เรื่องของเฮาก็เรื่องของเรา ก็ดี ก็ดีหลาย ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ที่ดึงผู้ข้าขึ้นจากนรกก็ดีหลาย ก็ไป ไปไสเฮาก็ไปทำความรู้สึกเฮา เฮาสิเฮ็ดอิหยัง ไฮ่นาเฮ็ดผู้เดียวนี่ค่ะ พ่อใหญ่ลาวก็บ่สบาย ก็เฮ็ดกับความรู้สึกดีหลาย ที่ถอนหญ้า ที่ดำนา ที่สามข้าวเนี่ย ก็ดี เฮ็ดกับการกับงานได้ บ่มีทุกข์ค่ะ ที่เฮ็ดให้หลวงพ่อเฮ็ดอีหยัง แต่ก่อนนี่บ่ทันเข้าใจดีก็ไปฝึกกับถ้วยกับชามค่ะ พระบ้านคอนบุรีน่ะ 500 600 ค่ะ ฉันก็ไปทำความรู้สึกกับล้างถ้วยล้างจาน
เนี่ย
มันเฮ็ดให้ใจมันติดต่อกันกับความรู้สึก
ถือว่าเอาสติเนี่ยไปใช้กับการกับงานได้แล้ว
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ย ถือว่าเราโยมแม่เย็นเนี่ยทำมานานแล้วเนี่ยถึงทำได้ขนาดนี้
30 ปีได้แล้วล่ะค่ะ
ถ้าเรามีความเพียรไม่พอ มันยังกำหนดไม่ได้ กำหนดยังไม่รู้ กำหนดยังไม่เป็น
ตอนยังบ่รู้ก็ศรัทธาตัวนั้นแหละค่ะ
มันก็จะทำยาก แต่ถ้าเราฝึกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนี่ย มันจะเป็นเอง
ก็ได้มาต่อ
เขาเรียกว่าได้ทั้งสติได้ทั้งงานใช่ไหมแม่เย็น
จ้ะ ก็มาทำความรู้สึกต่อเนื่องตอนบวชชีนี่แหละค่ะ ก็ได้ไปอยู่นำหลวงพ่อเมืองหลวง ก็ได้ทำความรู้สึกต่อเนื่อง เพิ่นสิไปสวดมนต์ในบ้านไปหยังก็ แต่ก่อนมันเป็นคนย้านผีหลอก <laughs> พอได้ไปบวช พอได้ต่อเนื่องแล้วมันบ่มีความรู้สึกคิดมาค่ะ
จ้ะ มันเข้าใจใช่ไหม
จ้ะ
เหมือนกับเข้าใจธรรมชาตินั่นแหละ
จ้ะ
นะ
จ้ะ
ว่ามันเป็นธรรมดา
จ้ะ แต่พอได้ต่อเนื่อง ต่อเนื่องก็ดี ขอขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ
เราขออนุโมทนาสาธุนะ กับโยมแม่เย็นนะ ต่อไปเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนเป็นโยมผู้ชายบ้างเนาะ มา เอาไมค์มาให้แล้วนะเนี่ย ผู้ขับรถเนี่ย เฮ็ด เรารู้สึกว่าจะมีอารมณ์ปฏิบัติดี การปฏิบัติ ดูว่าท่านมีอารมณ์ยังไงในที่เราที่ได้เข้ามาปฏิบัติ ปฏิบัติมากี่ปีแล้ว เข้ายังไง เข้าถึงอารมณ์ไหม อารมณ์ที่มันเกิดขึ้น รู้ทันถึงตอนไหนยังไง
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป แล้วก็กราบคุณพ่ออุบาสก คุณแม่อุบาสิกาทุกๆ ท่าน กระผมก็มาจากชัยภูมิ มากับพระอาจารย์สุปัน ปฏิบัติมาก็ 1 ปี 1 ปีแล้วครับ ถ้าถามว่าเคยได้อารมณ์ได้ความรู้สึกไหม ได้ครับ แล้วบางคนจะถามผมว่าทำไมได้เร็วจัง มันอยู่ที่คนกับการปฏิบัติที่เราตั้งใจหมั่นเพียร <coughs> แล้วที่จริงเนี่ย ผมได้ความรู้สึกตัวมาแล้วสองสนาม สนามแรกที่วัดโนนสูงสะอาด สนามที่สองที่งานฌาปนกิจสรีระหลวงพ่อบุญธรรม แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ดี พอดีพระครูอเนกขึ้นเทศน์วันนั้นพอดี ผมถึงได้เข้าใจ ว่าการได้อารมณ์เป็นแบบไหน ท่านอธิบายละเอียดยิบเลย โดยที่ไม่มีข้อสงสัย แล้วทีนี้ทำไมเวลาปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ไปด้วยกันเหมือนกันเนี่ย ทำไมได้ไม่เท่ากัน บางคนก็ได้ บางคนก็ได้เยอะ บางคนก็ได้น้อย บางคนก็ไม่ได้เลย
เรื่องนี้เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะโยมนะ อย่างท่านเนี่ยมีศรัทธาแล้วใช่ไหม มีความเพียรแล้ว เขาเรียกว่าจะทำมาหลายปีหรือเพิ่งทำก็ตาม แต่ถ้าเรามีศรัทธาพร้อมแล้ว มีความเพียรแล้วใช่ไหม กำลังสติที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะคือคล้ายๆ ว่าเฮาปลูกของเนี่ยแหละ แม่นบ่ การที่เฮามาปลูกพืชบางชนิดเนี่ยมันขึ้นไว ได้ผลไว แม่นบ่ บางชนิดนี่มันก็ใช้เวลาโดน แม่นบ่ 4-5 ปีก็จะได้กินผลผลิต แม่นบ่ นั่นแหละ มันเปรียบมันเหมือนกันนั่นแหละโยมนะ
ก็อยากจะให้กำลังใจนักปฏิบัติธรรมทุกท่าน ถ้ายังไม่ได้อารมณ์ก็อย่าเพิ่งถอย ให้หมั่นเพียรศึกษา และอีกอย่างก็ต้อง หนึ่ง ปิดวาจา ตั้งใจหมั่นเพียรฝึกสติ กับความรู้สึกในการเจริญสติ แต่ถ้าเราไม่เก็บอารมณ์ ไม่ปิดวาจาเนี่ย ถ้าไม่ยอมอยู่คนเดียวเนี่ย ชอบเพื่อนชอบฝูงเนี่ย มันจะมีเรื่องพูดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ <coughs> สังเกตดูผมก็ได้ ผมจะอยู่คนเดียว แล้วผมจะไม่ชอบคุยกับใคร พระอาจารย์เห็นผมหมดแหละ ไปทุกสนาม
ใช่ ใช่ อาตมาก็เห็นทุกสนามที่ไปโยมนะ ท่านก็จะปฏิบัติหลีกเร้นอยู่คนเดียว เหมือนกัน อาตมามองดูอยู่ว่า ความเพียรก็ใช้ได้ สภาวะมันก็จะเกิดขึ้นนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะโยมนะ
สาธุครับอาจารย์ครับ
เอาต่อไป เอาชาวปากชมบ้างเนาะ จะได้เจ้าภาพเนี่ย ผู้ใด สามคนนี่เรียกเอา เอาไมค์ให้เพิ่น ยกมือมับๆ อยู่นั่นก็ได้
ตัวแต๋วนะ ตัว
โยมแม่แต๋วเนี่ย อาตมาก็พาทำนะโยมนะ พาปฏิบัติ ยกมือนะ ในวันสำคัญ เราก็จะปฏิบัติทุกวันในเข้าพรรษา ช่วงออกพรรษาแล้ว สวัสดี ตัวใครตัวมัน
อาจารย์ทุกรูปนะคะ สวัสดีนักปฏิบัติธรรมทุกคน ตัวเองที่ปฏิบัติมา จะย่อเลยนะคะ จะรัดเลย แค่เรายกมือรู้สึก รู้สึกแล้วรู้จักความคิด เราคิดอะไร แล้วก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถามหน่อย ถามหน่อย อย่าเพิ่งไปถาม
รู้
ไม่นั่นนะ ยังไม่ได้ถามเลย
ยายเสก ยายเสก เป็นไง เป็นไง เอาลองเล่า เล่าก่อนว่า เนี่ย นักปฏิบัติตั้งแต่อาจารย์สมศักดิ์นู่นแล้วเนี่ย ปฏิบัติมาหลายปีแล้วเนี่ย
รุ่นอาจารย์สมศักดิ์อะ
เอาถือไว้ก่อนไหมเนี่ย ถาม เฝ้าวางแท้เลยเนี่ย บัดยามมันแค่เว้าดีแท้เลย
โต
บัดยามบ่ให้เว้าเนาะ
ยายยุ่นไปเลย ยายยุ่นย่านได้เว้าลงนี่
แต่ว่าเอาคำบอกมาใส่ บัดยามให้เว้าเนี่ย เว้าน้อยเดียว
ยันไหม
ถามนำหน่อย ถามนำ
เป็นไงบ้าง มันได้มาฝึกสติเนี่ย หลายปีแล้วเนี่ย มันมีอารมณ์ยังไง มันมีความโลภ ความโกรธ ความหลงอยู่ไหม
ถามนำ
อย่างเช่นคนทำให้เราไม่พอใจเนี่ย เราโกรธทันทีเลยไหม
โกรธอยู่ แต่คิดตอนหลังว่าบ่ต้องโกรธ
อ๋อ โกรธอยู่
โกรธแล้วบ่มีประโยชน์
เอาไว้ใกล้ๆ ปากเนี่ยว่าซั่น
เอาไมค์ไว้ใกล้ๆ หน่อย ใกล้ๆ ปาก
บ่ดัง
โกรธอยู่แต่ก็รู้อยู่ใช่ไหม
จ้า โกรธอยู่แต่รู้อยู่ พอโกรธก็รู้ทันว่า
หมายความว่า
บ่มีประโยชน์
โกรธเสร็จไปแล้วใช่ไหม สูนเข้าไปแล้ว เข้าไปในอารมณ์แล้วใช่ไหม ถึงรู้
จ้า
แล้วทีนี้เราจะฝึกให้มันรู้ก่อนได้ไหม รู้แล้วไม่เข้าไปได้ไหม เนี่ย เรามาปฏิบัติเนี่ย เจริญสติเนี่ย เพื่อจะให้รู้ก่อน แล้วไม่เข้าไปเป็น เป็นผู้รู้ ที่พระอาจารย์ ครูบาอาจารย์ว่า เนี่ย ถ้าเรารู้อย่างนั้นเนี่ย ก็คือรู้ตอนที่มันจบไปแล้ว อารมณ์โกรธมันจบไปแล้ว เราทำอะไรลงไปแล้วไง ใช่ไหม ถึงรู้ใช่ไหม
ตัวซอยแล้ว
ต่อไปเอาชาวปากชมเหมือนกันนั่นแหละ แต่ปฏิบัติมานานแล้วเนาะ ฝั่งทางบ้านกงเนี่ยเนาะ ส่งไมค์ต่อ โยมที่เป็นเนี่ย คุณครูเนี่ย ชื่ออะไรนะ เล่าอารมณ์หน่อย อารมณ์ปฏิบัติว่าเราได้อะไรยังไง นิดนึง นิดนึง ส่งไมค์ให้หน่อย ท่านที่อยู่เชียงกงเนี่ย ท่านถือว่าตั้งใจโยมปฏิบัติมาทุกปีนะ ขณะที่บ้านนั้นไม่มีวัดที่อยู่ในสายงานของเรานะ แต่ท่านจะเข้ามา เพราะว่าเห็นผล เชิญ เป็นไงโยม ได้เข้ามาปฏิบัติแล้วเนี่ย มันสภาวะที่มันเกิดเป็นยังไง มันแตกต่างกันไหม จากก่อนที่เราจะเข้ามาปฏิบัติ
ค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะ ไม่มีความพร้อม มีคนแนะนำก็
ไม่เข้าใจพุทธศาสนาก็เลยไม่ได้เข้ามา พอดีตอนแรกนะคะ ก็พ่อบ้านโกหกให้ไปดูอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราไปเห็นตอนแรกเราก็งงว่าการปฏิบัติธรรมทำอย่างนี้เหรอ ทีนี้ก็เลยลองไปปฏิบัติดูค่ะ ทีนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเองก็คือว่า เรามารู้จักตัวเองก็คือว่าในตัวเรานี่มันมีความรู้สึก มันมีกายกับใจมันคู่กันอย่างนี้นะคะ มันแยกออกว่ามีกายกับใจ แล้วทีนี้จับเอาความรู้สึกคือเอาใจมาอยู่กับกายได้ มีความรู้สึกอยู่กับตัวเอง ว่าเราจับต้องอะไรเนี่ยเรารู้สึก กระพริบตา อ้าปาก กินข้าว ทำอะไรมันรู้สึก ก็เลยมีความแปลกใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมะ คือธรรมชาติที่อยู่กับตัวเรา นำไปใช้ได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้พอปฏิบัติมา อานิสงส์ก็คือ ท่านครูบาอาจารย์บอกว่าให้น้อมเข้ามาอยู่กับตัวเอง ทีนี้เรากระทบอะไรก็ตามด้วยตา ด้วยสิ่งผัสสะข้างนอกนะคะ เราก็ถือว่าอันนั้นก็คือเป็นของของคนอื่น ไม่ใช่ตัวเรา เราก็ดูที่เราอย่างเดียว เขาเป็นของเขาอย่างนั้นอยู่แล้ว เราก็ต้องดูที่เรานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราดู เราสัมผัสกับสิ่งรอบข้างเรา เราจะวางใจได้นะคะ เราจะไม่ไปยึดติดกับตัวนั้น แล้วใจของเราก็จะมีความสุขแล้วก็สบาย เราไม่ไปยึดติดกับอะไร เพราะว่าสิ่งที่เรามองเห็นนั้นไม่ใช่ของเรา เราก็คือตัวเราอยู่นี่ เราไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งที่อยู่ภายนอก ก็เลยทำให้เรานั้นมีความสุขความสบาย จะไปไหนมาไหน เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราสบาย แล้วก็อยากจะให้กำลังใจนักปฏิบัตินะคะว่าสิ่งที่เรามาทำนั้นมันเห็นผลได้จริง เกิดขึ้นกับตัวเราจริง พุทธศาสนามันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะคะ ถ้าเราทำได้ เราก็จะน้อม เหมือนหลวงพ่อเทียนบอกว่าให้ไหว้ตัวเองอย่างนี้นะคะ ตอนแรกก็เวลาไหว้ก็เคอะเขิน ทีนี้เราก็คิดว่าไหว้ตัวเอง อย่างนี้ก็มีการนอบน้อม แล้วก็ไม่กลัว ไม่เก้อเขินอะไร แล้วก็อยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุขเลยนะคะ ไม่ได้ไปว่าคนนู้นคนนี้ไม่ดีนะคะ เราดูที่ตัวเราเอง ปฏิบัติที่ตัวเราเอง ได้ผลจริงๆ อานิสงส์ แต่ทีนี้ก็อยากจะ ก็ได้ข้อคิดว่าพระอาจารย์บอกว่าต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้มันก็จะเห็นไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในรอบแรก รอบปฐมฤกษ์แค่นั้นนะคะ ทีนี้ได้กำลังใจจากพระครูบาอาจารย์ บอกว่าให้ทำต่อเนื่องก็จะปฏิบัติไป เผื่อว่าจะเห็นมันดีขึ้นกว่านี้นะคะ แต่ที่รับรองได้ก็คือว่าการปฏิบัติธรรมแบบหลวงพ่อเทียนนี้ ได้ผลได้เกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆ นะคะ เป็นธรรมชาติของคนที่เราจะดำเนินชีวิตไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ญาติธรรมนะคะ ที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะคะ ให้มีจิตศรัทธาว่าลองมาทำดูว่าสิ่งที่เราทำนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วมันก็จะประสบด้วยตัวเอง เกิดขึ้นด้วยตัวเองนะคะ ก็ฝากแค่นี้ค่ะ
ก็อนุโมทนาสาธุนะโยมนะ เนี่ย ชาวบ้านกรมของเรามาเยอะนะโยมนะ เพราะว่านักปฏิบัติเนี่ย เขาจะมีความตั้งใจ ถือว่ามีศรัทธา ศรัทธาแล้วเนี่ยมาทำความเพียรแล้วเนี่ย เขาก็จะ เขาเรียกว่ามีสัจจะ เป็นคนจริง ทำก็ทำจริงนะ อาตมาก็ดูอยู่ทุกสนามนะคุณโยมนะ ตั้งท่านมาในชุดนี้ในบ้านกรมมาตั้งแต่ทัพมิ่งขวัญ ของเราก็เป็นที่สนามที่ 3 ว่าจะไปที่วัดท่านพระครูสุปันเนี่ยก็จะชวนไปด้วยนะ จะชวนไปด้วย ชวนไว้ก่อนเลยนะ <laughs> หาแนวร่วมก่อนนะ อ่ะ ต่อไปก็คงไม่มีอะไรแล้วนะคุณโยมนะ ต่อไปเราก็คงจะ ยังไงครับพระอาจารย์ รับอาหารเลยไหม
ก็คงจะรอสัญญาณระฆังดีกว่าครับ ให้ไปดูแลไปเก็บข้าวของก่อน
อ๋อ ให้ไปเก็บข้าวของก่อนเนาะ แล้วค่อยรอเสียงระฆัง
ใช่ ใช่
ก็มารวมกันนะ
วันสุดท้ายแล้วนี่อยากจะให้รับประทานหรือว่าฉันเนี่ยสายๆ สักนิดนึง
อ๋อ
ให้ไปดูของที่ว่ามันเก็บงำสิ่งที่ช่วยเหลือพระเจ้าหน้าที่ที่วัดนะครับ เพราะว่าญาติโยมบางทีก็เก็บของเสร็จแล้ว แต่ว่ามันยังมืดอยู่ เราก็ต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งเมื่อฟ้ามันสว่างขึ้น และทางคณะครูบาอาจารย์ที่ยังไม่ได้เก็บของให้เรียบร้อยก็เก็บให้เรียบร้อยซะก่อน สัญญาณระฆังก็คงจะดังประมาณ 7 โมง
ครับผม
ประมาณนั้น
ถ้าอย่างนั้นนะก็นิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ถ้าเก็บของเสร็จแล้วเนี่ย รอเสียงระฆังก่อน ญาติโยมเหมือนกันนะครับ ให้ขึ้นมาฉัน มารับประทานพร้อมกันบนศาลานะ
จะได้ ก็ให้ ให้ท่านได้ลาศีลก่อนแล้วกัน ท่านได้ ญาติโยมพอทายกก็อาราธนาลาศีลแปดเด้อบัดนี้ รับศีลห้า เอาเลย บ่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ มะยังโลด
โอ้ หันหน้าไปทางพุ้นละ หันหน้าไปทางพุ้น
ลาทางพุ้นเลย ลากับเจ้าอาวาส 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 <laughs> เอาทั้งหมดเลย เอา มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต
วิสุง วิสุง รักขณัต
ถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ เอาญาติโยมนะ จะได้กราบสวยๆ อีกสักครั้งหนึ่ง พร้อมแล้ว กราบ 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 แล้วก็ท่านพระอาจารย์ท่านก็กล่าวสรุปงานให้เราได้ยินได้ฟังเรียบร้อย แล้วก็ได้สอบอารมณ์ญาติโยมเป็นบางส่วนเป็นตัวแทนเนาะ แล้วก็เราได้รับลาศีล ลาศีลกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ให้บรรดาคุณแม่คุณพ่อได้ไปเก็บนำสิ่งของที่มันตกหล่นนะ
นี่เหรอ เจ้าขึ้นรถน้ำมันสมภารนี่
ซอยกันเก็บขยะ หรือว่าผู้ใดสิไปล้างห้องน้ำก็ไปเด้อบัดนี้ รอสัญญาณระฆังแล้วก็ขึ้นมารวมกัน วันนี้โยมจะได้มาร่วมอนุโมทนาบุญ ยังมีเจ้าภาพรายชื่อนะ ขึ้นมา
แยกกัน แยกกันเดิน
แล้วถึงจะไปให้พรเสร็จ
แยกกันแล้วเจ้า
ขึ้นมาบนศาลา
หนีเพิ่นเนี่ย
ร่วมฉันร่วมรับประทานร่วมกันเนาะ วันนี้เราก็ให้ไปเก็บของที่ว่าตกหล่นอยู่ ผู้ใดว่าได้เก็บก็ไปเก็บบัดนี้ อาตมาสิไปเก็บคือกัน บ่ได้เก็บสักอย่างเป็นยังไง